สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุกันญา ไชยแสง สาขา Central Pattaya Beach นะคะ ค่ะวันนี้จะมาพูดถึงสเปคของ iPad Air และ iPad mini with Retina นะคะ ค่ะ เรามาพูดถึงสเปคของ iPad Air กันก่อนนะคะ iPad Air ซึ่งซึ่งบางคนก็เรียก iPad ห้า นั่นเองค่ะ iPad Air นะคะหน้าขนาดหน้าจออยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด นิ้วเท่าเดิมค่ะ ตัวนี้พิเศษขึ้นมาก็คือได้ ซี พี ยู เป็นของ iPhone ห้า เอส ก็คือเป็น ซี พี ยู Apple เอ เจ็ด หกสิบสี่ บิตค่ะ มาพร้อมกับชิป เอ็ม เจ็ด สามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้นะคะ ตัวนี้ กล้องหลักนะคะ กล้องหลักอยู่ที่ ห้า ล้านเท่าเดิมค่ะ กล้องหน้าอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้าน ตัวนี้มาพร้อมกับ iOS เจ็ด แล้วก็ตัวนี้รองรับเครือข่าย สี่จี ทุกระบบค่ะ ส่วนแรมคาดว่าน่าจะประมาณหนึ่งจิกนะคะ ตัวเครื่อง เบากว่าเดิม และก็บางกว่าเดิมค่ะ มาพร้อมกับสีใหม่ นั่นก็คือสี silver แล้วก็สี gray เหมือนกันกับ iPhone ห้า เอส ที่ทำออกมาใหม่นะคะ ค่ะ เราก็มาต่อกันด้วย iPad mini with Retina หรือ iPad mini สอง ที่บางคนเรียกกันนะคะ ค่ะ ขนาดหน้าจอก็อยู่ที่ เจ็ดจุดเก้า นิ้วเท่าเดิมค่ะ ตัวเครื่องหนาขึ้นนิดหน่อย น้ำหนักเพิ่มขึ้นจาก สามร้อยแปด กรัม เพิ่มขึ้นมาเป็น สามร้อยสามสิบเอ็ด กรัมนะคะ ตัวนี้คาดว่าความจุแบตเตอรี่น่าจะใช้งานได้นานกว่าเดิมค่ะ ความละเอียดของหน้าจอก็เป็นแบบ Retina Display เหมือนชื่อเลยค่ะ ซี พี ยู เป็น ซี พี ยู Apple เอ เจ็ด ตัวนี้ ไม่มีตัว ชิป เอ็ม เจ็ด ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะคะ ไม่เหมือน iPhone ห้า เอส แล้วก็ iPad ห้า ค่ะ ความละเอียดกล้องตัวนี้อยู่ที่ ห้า ล้านเท่าเดิมค่ะ กล้องหลัก ห้า ล้าน กล้องหน้า หนึ่งจุดสอง ล้านค่ะ รองรับเครือข่าย สองจี สามจี และ สี่จี ทุกระบบค่ะ มาพร้อมกับสีใหม่ สอง สีเหมือนกันค่ะ เป็นสี silver แล้วก็สี gray ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นสเปคของ iPad Air แล้วก็ iPad mini with Retina นะคะ